าม
สวัสดีนะครับ วันนี้ช่างเปิ้ลจะมาคุยกันถึงเรื่องทำไมสุนัขถึงขนร่วง น้องหมาของเราเนี่ยทำไมถึงขนร่วง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีลูกค้าของช่างเปิ้ลนะครับ คือไลน์เข้ามาเล่าให้ฟังว่าเขาอะเลี้ยงน้องหมาอยู่ตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้มีปัญหามากก็คือขนร่วงมากๆเลยนะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาอะเลี้ยงหมาตัวนี้มาเหมือนเลี้ยงเหมือนเป็นลูกสาวในบ้านเลยไม่ใช่ว่าหมาเฝ้าบ้านนะครับ คนเฝ้าหมาอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่ากินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน แล้วก็เป็นหมาที่ฉลาดมาก สวัสดีให้มือซ้ายมือขวาอะไรเป็นหมด แล้วก็ เขานะครับ พอพูดว่าไปอาบน้ำไปตัดเล็บไปอะไรโอ้โหวิ่งกระจุยกระจายวิ่งหนีไปเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าขนเริ่มร่วงตอนที่ลูกเขาเนี่ยไปผ่าตัดมดลูก ไปอยู่โรงพยาบาลสัตว์ประมาณ 7 วัน หลังจากผ่าตัดมดลูกกลับมาปุ๊บเนี่ยขนเริ่มร่วงครับร่วงเป็นหย่อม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 แรกๆเขาก็ไปพบคุณหมอ คุณหมอก็รักษาตามอาการเนาะก็ให้กินยา ให้แชมพูมาอาบน้ำ ปกติแล้วอ่ะน้องหมาของเขาอ่ะนะครับ ก็อาบน้ำสัปดาห์ละครั้ง ก็ไม่มีอะไรก็คืออาบน้ำสัปดาห์ละ และเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเลี้ยงลูกเนี่ย เลี้ยงอย่างดีเลยนะครับ ช่างเปิ้ลคือผมอ่ะให้กินเหมือนคนเลยนะครับ กินข้าวคลุกตับ คลุกไก่บ้าง หรือว่าผมกินอะไรขนมอะไรเขาขอผมให้หมดครับ ผมรักเขา นะครับ ประมาณนี้ ซึ่ง ในที่สุดก็คือว่า พอพักหลังๆเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเป็นเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น ก็เขาก็เลยไปหาคุณหมออีก ซึ่งคุณหมอก็จัดยากดภูมิมาให้ยาแก้คัน ยาแก้แพ้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดสีขาว เม็ดสีชมพู เม็ดต่างๆ แล้วแต่ว่ายาโรคเกี่ยวกับการคันอะไรของสุนัขเนี่ยนะครับเขาก็ให้มาอย่างนี้ตลอดคุณหมอให้มา เขาก็กินมันเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเขาก็มาขอความรู้จากช่างเปิ้ลว่าเอ้ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะสรุปให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ
สาม
เอาละครับสาเหตุของขนร่วงเนี่ยนะครับ เกิดจาก อาการแพ้ตอน ช่างเปิ้ลจะเริ่มจากการแพ้อะไรบ้างนะครับ แพ้น้ำยาอาบน้ำบางตัว แพ้เห็บหมัดนะครับ แพ้อาหาร ที่ให้น้องรับประทานนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ น้องหมาบางตัวเนี่ยบอกตรงๆเลยว่า อาบน้ำไม่ไดขนให้แห้ง นะไม่ไดขนให้แห้งปล่อยให้น้องวิ่งไป แล้วก็เอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวมันก็แห้งเพราะว่าเราเคยทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ เมื่อปล่อยให้เขาแห้งเองอะนะครับ ช่างเปิ้ลบอกเลยว่า เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จแล้ว เราแค่เช็ดตัวเขาเนี่ยมันไม่เพียงพอ เพราะสุนัขเนี่ย เป็นรูขุมขนในตัวเขาเป็นหมื่นๆล้านล้านพันๆรูขุมขนเลย ซึ่งถามว่ามันจะแห้งเองได้ไหมไม่ได้หรอกครับ นอกจากเขาไปวิ่งเกือกอยู่กับพื้นเหมือนเราจะเห็นหมาเวลาอาบน้ำเสร็จเขาจะไถไปที่พื้นแบบ แบบเราจะรู้สึกว่าอุ้ยมีความสุขอะไรเงี้ย ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเขากำลังช่วยเหลือตัวเขาเองในการเหมือนเช็ดตัวทำความสะอาดให้มันแห้งนะครับ ซึ่งอันนั้นก็ทำให้เขาสามารถติดเชื้อจากสิ่งสกปรกที่พื้นดินหลังจากอาบน้ำได้ 2นะครับ เกิดจากการที่แบบว่าบางคน เห็บหมัด น้องมีเห็บหมัดเต็มไปหมดเลยเขาแพ้น้ำลายเห็บ บางทีเห็บเกาะโอ้โหเป็นแบบบางตัวนี่เป็นร้อยๆตัวก็มี ซึ่งเจ้าของแบบเฮ้ยไม่น่าจะเกี่ยวอะไรเงี้ยมันเกี่ยวนะคะ เพราะอะไร พอหมาบางตัวเนี่ยผิวหนังบอบบางแพ้น้ำลายเห็บบางคนแพ้แค่น้ำลายเห็บ แค่ตัวเดียวคันไปทั่วตัวเลยหมาบางตัว เพราะว่าเราต้องคอยหยอดยาเขานะครับ เดือนละ1ครั้งเท่านั้นเองนะคะ เป็นการช่วยลดการระคายเคืองเวลาเขาเกาเวลาเขาคันเวลาเห็บหมัดกัดเขานะครับ2เรื่องอาหาร3เรื่องอาหาร เรื่องอาหารอย่างเช่นที่เมื่อกี้ช่างเปิ้ลเล่ามาที่ว่าคุณลูกค้าบอกว่าโอ้โหให้กินอย่างดีเลยผมให้กินดีมากๆเลยนะครับผมให้กินข้าวเหมือนผมให้กินตับย่างไก่ย่าง ขนมที่ผมกินของวงของหวานคือผมให้เพราะว่าผมรักเขาเหมือนลูกผิดนะครับคือสุนัขอ่ะจริงๆแล้วไม่ควรรับประทานอาหารคนนะครับควรรับประทานอาหารเม็ดและรับประทานอาหารเม็ดที่มีคุณภาพมีสารอาหารที่ถูกต้องตามสายพันธุ์ของเขาหรือ คือเราปรึกษาหมอก็ได้ถ้าเรากลัวว่าเอ้ยเราให้อันนี้ดีไหมอันนั้นดีไหมไม่ดีดียังไง ถามคุณหมอได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วอาหารเม็ดน่ะนะครับคือมันก็มีหลายสูตรหลายอะไรอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วเราสอบถามได้เลยนะครับเกี่ยวกับโรคผิวหนังเกี่ยวกับอะไรมันมีหมดเนาะ3ก็คือว่าบางทีอะนะครับหมาบางตัวคันเพราะอะไรบางทีเราไม่รู้ ภูมิคุ้มกันในร่างกายเขาก็มีส่วนนะคะบางทีเกิดจากตัวเขาเองบางทีเราอาบน้ำเราบอกว่าช่างผมไม่อาบน้ำที่ร้านมาตลอดไดแห้งมาตลอดใช้แชมพูบาลาเซปใช้อะไรที่หมอสั่งมาตลอด แต่เขายังเป็นโรคผิวหนังอยู่นะครับซึ่งช่างเปิ้ลบอกเลยว่าสาเหตุเนี้ยบางทีเราอาจจะไม่รู้เลยก็ได้เหมือนมนุษย์เรานี่แหละครับเป็นโรคภูมิแพ้ เราแบบบางคนเป็นโรคพุ่มพวงสุนัขก็เหมือนกันสุนัขก็มีโรคนี้อยู่ในตัวนะครับคือ แพ้ภูมิตัวเองบางที เราไม่รู้เมื่อเราเห็นน้องคันเกาขนร่วงเยอะๆผิดปกติจากการที่ผัดขนคือสุนัขอ่ะสามารถขนร่วงได้ไหมขนร่วงได้นะครับแต่คำว่าขนร่วง โรคขนร่วงหมายถึงร่วงออกเป็นกระจุกกระจุกกระจุก นะครับ มันผิดปกติอันนี้เราถ้าเราไม่รู้จริงๆเนี่ยว่าเฮ้ยเราคิดอยู่เสมอว่าเฮ้ยเราดูแลลูกเราดีให้กินอย่างดีกินอาหารเม็ดอาบน้ำอย่างดี ไปร้าน grooming ทำทุกอย่างตาม step ที่ผมลอกเลียนมาเลย อีกสาเหตุหนึ่งเลยนะครับที่บางทีอย่าชะล่าใจไปบางทีน้องหมาบางตัวก็มีการ ภูมิคุ้มกันในตัวเขาเองซึ่งมันอาจจะมีบางอย่างที่บกพร่องนะครับเราควรเอาเขาไปปรึกษาสัตวแพทย์ตรวจดูให้มัน ลึกซึ้งไปเลยว่าน้องเป็นอะไรเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับก็เอาเป็นว่าโรคผิวหนังโรคขนร่วงที่ลูกค้าถามช่างเปิ้ลมาหรือว่าใครๆถามช่างเปิ้ลมาว่ามันเกิดจากอะไรก็เกิดจากสาเหตุพวกนี้ได้นะครับลองไป ศึกษากันดูว่าเราทำแบบนี้ไหมเราปล่อยให้น้องแห้งเองไหมเราไม่หยอดเห็บหมัดไหมเราให้กินอาหารตามใจคุณพ่อคุณแม่ไหม หรืออย่างที่ช่างเปิ้ลบอกนะครับจะสรุปเลยว่า ให้เราลองดูว่ามันเป็นอย่างที่ช่างบอกไหมนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เรื่องของขนร่วงของน้องหมานะครับ อีกข้อหนึ่งที่เป็นปัญหาของเจ้าของหมาทุกคนเลยนะครับช่างเปิ้ลมาตอบให้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปหน้าว่าช่างเปิ้ลจะคุยเรื่องอะไรต่อไปนะครับวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ